วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เนื่องในโอกาสที่จัดโครงการประกวดแล้วก็แข่งขัน แล้วก็อาหารเชิงสุขภาพหรือวิทยาศาสตร์สุขภาพภูมิภาคที่เราดูแลอยู่นะฮะทั้งตั้งแต่ทั้งสมุทรสาครแต่ภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยยังอยู่นะครับทรัพยากรที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบด้านการท่องเที่ยว
สามารถที่จะเป็นได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ในกติกาการแข่งขัน Coffee Break Contest นะคะ
แค่นี้ยังไม่พอนะครับงบประมาณสนับสนุนในด้านสิ่งปลูกสร้างที่เกี่ยวข้องอีกด้านโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับด้านอาหาร
เป็นอีกหนึ่งก้าวของจังหวัด Phetburi นะครับ ในการที่เราจะรังสรรค์เมนูที่เรียกว่าเป็น Coffee Break นะครับอวยพรให้ทุกท่านที่เข้าแข่งขันนะครับ สร้างสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่
ใส่วัตถุดิบของท่านที่ไม่ใช้งานได้นะคะ ท่านจะได้มีพื้นที่ในการทำงานนะคะ
ต้องใช้หลอดไหมหรือว่า
ตัวตันเรานะคะเป็นน้ำดอกไม้สองสหายค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องดื่มของเรานะคะ
เพื่อที่จะแบ่งว่าสตรอเบอรี่กับ
ผัดกับค่ะ
ใช้เรื่องของรีไซเคิลเรื่องของธรรมชาติที่มีอยู่นะครับ
ครัวอาชีวะ Phetburi ค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศไปนะคะ
ครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi นะครับที่เราจะพยายามโดดเด่นด้านอาหารและการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับเราก็รับนโยบายจากมหาวิทยาลัยมาแล้วก็ให้บุคลากรในโรงเรียนการอาหารนานาชาติ Phetburi เนี่ยได้ร่วมกันนะครับ ดึงอัตลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัด Phetburi มาในการรังสรรค์อาหารครับหลักเกณฑ์ก็มีก็เรื่องการใช้ วัสดุที่เป็นอัตลักษณ์ของ Phetburi ในการจัดประกอบอาหารครับ แล้วก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์เรื่องของเวลาในการกำหนดเวลาในการทำครับคิดว่าการที่เรามาทำเมนูที่เป็น Coffee Break เนี่ยนะครับก็จะช่วยส่งเสริมในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ในการใช้วัตถุดิบในจังหวัด Phetburi เนี่ยในการจัดเป็น Coffee Break เพื่อที่จะขยายวงไปยังธุรกิจต่างๆเช่นธุรกิจโรงแรมหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารว่างได้สามารถที่จะใช้องค์ความรู้เหล่านี้นะครับไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในการที่จะทำเป็น Coffee Break ต่อไปได้เมื่อเราได้มีการเผยแพร่องค์ความรู้เหล่านี้ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะผลักดันให้ชุมชนเนี่ยได้เห็นคุณค่าของวัตถุดิบที่อยู่ในจังหวัด Phetburi ว่ามีคุณค่าในการที่จะสามารถ ขยายมูลค่าของสินค้าแล้วก็วัตถุดิบในชุมชนได้ก็ในฐานะที่เราเป็นมหาวิทยาลัยนะครับในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆมหาวิทยาลัยมีความพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมหาวิทยาลัยมีความพร้อมพร้อมที่จะสนับสนุนชุมชนแล้วก็จังหวัด Phetburi นะครับเพื่อความเป็นเลิศทางด้านอาหารและการท่องเที่ยวครับ